ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มามาหาคุณพี่ทวีวัฒน์ค่ะเออคุณพี่แกเป็นคุณพี่เป็นอะไรคะ
ลูกเขา
ลูกเกาค่ะเออถึงมีอาการปันปรือมั้งคะพี่พูดได้ดังๆเลยค่ะพี่
อืม มันขึ้นมา
การเริ่มเล็กเริ่มเล็ก
เริ่มเรียกมันมันแดงมันแดงเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
กาตาได้เลยเราว่า ผมก็ไม่ทราบแต่ก็เราเป็นไร
ค่ะ
ครับ
มันแดงทำคอทำไรพอ
ซึ่ง ค่ะ
ลืมก็ พอแดงก็ก็ไม่รู้แต่ก่อนว่าโรคเอาไม่ได้ไม่เคยได้ยินโรคเอา
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปหาหมอหาหมอพอ เพียงมันเท่าหรอก
ค่ะ
เพียงมันเท่าก็
วันเต้าค่ะ
อันนี้ก็ดีที่ว่าปีเลย
อ๋อเป็นมานานยี่สิบกว่า
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ปี
หมอหมอให้ให้ยาไหมคะ
ก็ฉีดยาก็ให้ยาก็เพียงบรรเทาถึงเจ็บหลากินโค้งปิดปิดก็
อ๋อสั่งให้ยาสั่งชีดค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ็บ
ค่ะ ซึ่ง
จะอมไม่ได้เลยจะอมเหมือนก็อาตูจะอม
อ๋อจะอุ้มไม่ได้ ค่ะ
นักเลย
อ๋อค่ะซึ่ง
เดียดเดียดตอนว่าหลงเรื่องก็เจ็บเพิ่มเงิน
ค่ะ
เจ็บเพิ่มนั้นก็นั่นก็ห้าโมงห้าโมง
ประมาณประมาณที่เป็นอยู่กี่ปีได้อะคะ
อ่ะยี่สิบว่าปีเลย
โอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วตึง ตึงตึงตึงตอนหลังนี่แผลนี่เป็นปันเผือกค่ะเป็นมันแตก
บวมบวม
บวมบวมตึง
บวมบวมเจ็บ
เจ็บตึง
เจ็บก็เพียงแต่ว่า มันไม่ ไม่ ไม่เหี่ยวนะ
ค่ะ
ไม่เหี่ยว
ค่ะ
ไม่หลดจากบวมนะ
ค่ะ ค่ะตึงตึงเสร็จแล้วเป็น ตึงตึงตึงมันแตกด้วยใช่ไหมคะตอนนี้
ครับครับแต่เพราะ
เปื่อย
เป็น
ว่ากรดยูริกมันมากมากก็มัน
เปื่อย
อ๋อ
ตันตันก็มันมันยาตีตีออกน้อง
อ่า อ๋อค่ะตึงแตก
น้องใจน้องมากล่ะน้องมัน มัน
cái nằm nước.
น้องน้องแข็ง
อ๋อ
อืมอืม
อ๋อเป็นน้องเป็นน้องแก้งเลย
ครับน้องแข็งทำนั่นนั่นอยู่ที่เลยทำเต็มที่เลยมันจะ
ตึง อ๋อ
มันใจมากนี่
ตึงแพรนี่แพรแพรปีจอยบอกหน่อยที่เป็นหรือมั้งแพรนี่เป็น
เปื่อย
เปื่อย
เปื่อยเปื่อย
เปื่อยตึงกลิ่นมีกลิ่น
มิ้นมิ้นมิ้น
มีกลิ่นมิ้นมิ้นหมากไหมคะ
ครับ มิ้น มิ้นมิ้นมิ้นมาก
มิ้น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 หมากอ่าค่ะมิ้น
ไม่นางกับเพื่อนไม่นางเก
อ๋อเบื่อหนังกายไม่ได้เลยมิ้นหมากหมากค่ะ
มิ้นมิ้น แล้วผู้ว่าเลื่อยเชื่อกันโอ้มันมัน
อ่า ค่ะ
มิ้น
ตึง ตึงกันนี่พอ
รถยูริกนี่
พอพอมาพอมาพบดาวอินค่าแล้วตึง พอมาพบตัวนี้แล้วตึง
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นอ่าพอใจปีปีปีบอกเองที่ใจดาวอินค่า
ดีขึ้น ใจ
ใจน้ำมัน
ดาวอินค่าน้ำมันดาวอินค่า
เออปีปีทำปือปีใช้กับเออว่าปี
ใส่กับ
กับ
ยอดกัน
กิน
ปียอดตรงตีแพร่ถึงกับ
ครับครับ
กับปีปีกินด้วยค่ะ
กิน ครับครับครับ
เออถึงประมาณเท่าใดได้ปีต่อ
กินน้ำอะไรนะ
กินประมาณนั่นนั่น
ก็ทบลองทบนะครับ
ใช้เวลา
จ่ายเวลากี่วันอ่ะพี่
ก็
แปลมันจะเปลี่ยนแปลงไปนั้นได้ใช้เวลาได้กี่วันนะ
ก็
เดือนหนึ่งได้หรือไม่ล่ะ
มัน ที่ในที่เห็นผลระดับสิบห้าวัน
อ๋อค่ะ
รู้เลยเราว่าร่างกาย
อ่าที่มาวันจ่ายจ่ายดาวอินกาประมาณที่มาวันถึงเห็นผล
ครับครับครับ
ว่าดีขึ้น
ในร่างกายนี่ทราบได้เลยว่ามัน
อาการมันเปลี่ยนแปลงไป
พิษกันครับพิษ
อ่าตึง
มันเบาขึ้นนี่เบา
อ่าตัวเบาตึงกันนี่
เบาตามตามร่างกาย
ตึงการนอน
นอนกันละ
นอนรับตึงปีปีเพลียไหมคะ
ก็ ไม่ถึงกับเพลี้ย
อ๋ออ่า
จริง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 
ค่ะปกติแล้วกินไอ้นี้แล้วมันจะไม่เพลี้ยพี่
ครับครับครับ
ค่ะทุกตรงทุกตั้งเลยค่ะพี่
ครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ดูเพลผีกันนิดนึงนะคะนี่นี่คือเพลตีตอนนี้คือ
ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นแล้ว